สวัสดีครับ ทั่วไทย by โกดำวันนี้เราไปติดตามข่าวทั่วไทยมากมาย เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ
จังหวัดสระแก้ว สิบเอ็ด กัมพูชาทนหิวไม่ไหว ลักลอบข้ามชายแดนไทยกลางดึก ช่วงเช้ามืดของวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากแม่ทัพภาคหนึ่งเดินทางมาตรวจชายแดน พร้อมมอบนโยบายให้เจ้าหน้าที่ชุดควบคุมกองทหารพรานที่ สิบสอง ทำการป้องกันการลักลอบข้ามชายแดนของแรงงานผิดกฎหมายจากฝั่งกัมพูชา ช่องทางธรรมชาติอย่างเข้มงวด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า พันเอกเอกพลกิติยาเกียรติชุติ ผู้บังคับชุดเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สิบสอง ได้สั่งการให้พันตรีชาญว่องไวเมธี ผู้บังคับกองร้อยทหารพราน หนึ่งสองศูนย์ห้า ให้ประสานกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ นำกำลังออกลาดตระเวนตามแนวชายแดนและช่องทางธรรมชาติต่างๆ เพื่อป้องกันและจับกุมการลักลอบข้ามชายแดนของแรงงานผิดกฎหมายอย่างเข้มงวด ต่อมาขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดลาดตระเวนดังกล่าว ทำการลาดตระเวนมาถึงทางเข้าบ้านดงงู เทศบาลตำบลป่าไร่ อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว พบบุคคลต้องสงสัยเดินอยู่ในป่าละเมาะ ซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนประมาณ แปดร้อย เมตร เจ้าหน้าที่จึงจัดกำลังเข้าปิดล้อม และเข้าทำการตรวจสอบบุคคลต้องสงสัยดังกล่าว ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่ากลุ่มบุคคลต้องสงสัยเป็นชาวกัมพูชาจำนวน สิบเอ็ด คน แยกเป็นชาย สิบ คนและหญิง หนึ่ง คน อีกทั้งยังมีเด็กอีกด้วย โดยทั้งหมดไม่มีหนังสืออนุญาตให้เดินทางเข้าประเทศไทย เจ้าหน้าที่จึงทำการควบคุมตัวทั้งหมด มาทำการคัดกรองตรวจวัดความร้อนตามร่างกาย และสอบสวนอย่างละเอียด ซึ่งจากการสอบสวนโดยผ่านล่ามแปลภาษากัมพูชา ชาวกัมพูชาทั้งหมดรับสารภาพว่า ปัจจุบันในฝั่งกัมพูชาไม่มีงานทำ พวกตนจึงไม่มีรายได้ที่จะซื้อหาอาหารมาจุนเจือครอบครัว จึงชักชวนกันลักลอบข้ามชายแดนในเวลากลางคืนทางช่องทางธรรมชาติ โดยไม่มีใครนำพาลักลอบข้ามชายแดนแต่อย่างใด เพื่อจะเข้าไปรับจ้างทำงานในตลาดโรงเกลือ หวังจะได้เงินค่าจ้างส่งกลับไปให้ครอบครัว ซื้ออาหารกินประทังชีวิต และไม่เกรงกลัวติดโควิด สิบเก้า กลัวอดตายมากกว่า แต่ก็ไม่สามารถเข้าไปตลาดโรงเกลือได้ เพราะถูกเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยจับกุมเสียก่อน ส่วนผลการตรวจวัดอุณหภูมิทั้งหมดมีอุณหภูมิปกติหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้นำตัวชาวกัมพูชาทั้งหมดส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน สิบสอง ทำการผลักดันกลับประเทศกัมพูชาต่อไป ช่างซ่อมหม้อน้ำสองผัวเมียผวา กลัวเจออาถรรพ์เส้นผม เผาก็ไม่ไหม้ส่งกลิ่นเหม็น เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น.ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากนายสายยัน นางจันแรมใจเย็น บ้านเลขที่ สิบแปดทับสอง หมู่ หก บ้านป่าอ้อ ตำบลป่าอ้อ อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี ซึ่งเป็นช่างซ่อมหม้อน้ำอยู่อำเภอหนองฉางกล่าวว่า เมื่อช่วงประมาณมกราคมที่ผ่านมา ประมาณหนึ่งทุ่ม ตนเองพร้อมภรรยาได้นั่งดูทีวีกันอยู่ในบ้าน หลังจากนั้นภรรยาได้เดินมาที่ห้องครัวหลังบ้านแล้วเปิดไฟ ก็พบเห็นเส้นผมของใครก็ไม่ทราบ มาวางไว้เป็นกำยาวประมาณสี่นิ้ว หลังจากนั้นภรรยาก็เรียกตนเองมาดู และถามว่าเส้นผมของใคร ตนเองตอบว่าไม่ทราบ หลังจากนั้นตนเองพร้อมภรรยาก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็หยิบไปทิ้ง หลังจากนั้นถัดมาอีกสามเดือนประมาณสี่โมงเย็น ตัวเองอยู่ในบ้านได้เดินออกมาเจอเส้นผมเป็นกำอีกยาวประมาณสี่นิ้วหน้าห้องอีก ตนเองก็เรียกภรรยามาดู ต่างก็แปลกใจและก็ไม่ได้คิดอะไรมาก คิดว่าสุนัขคงคาบมาจากไหนมาทิ้งไว้ ภรรยาก็เก็บไปทิ้งขยะอีก หลังจากนั้นถัดมาอีกสองเดือน ภรรยามาเจอเส้นผมเป็นกำยาวประมาณสี่นิ้วอีกเช่นกันที่สนามหญ้าข้างบ้าน ภรรยาก็เรียกตนเองมาดู แต่คราวนี้มองหน้ากัน ต่างก็งงว่าเส้นผมอะไรมาวางบ่อยเหลือเกิน และรั้วรอบขอบชิด หลังจากนั้นภรรยาก็เก็บไปทิ้งถังขยะอีก โดยทั้งสามครั้งนั้นไม่เคยเผา หลังจากนั้นช่วงประมาณสองทุ่มของวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตนเองได้เปิดประตูในครัวข้างบ้านเปิดไฟ พอมองไปที่พื้น เห็นเส้นผมสีดำเป็นกำ มียางหนังสติ๊กรัดยาวประมาณห้านิ้วมาทิ้งอีก ตนเองก็เรียกภรรยามาดู แต่ครั้งนี้ตนกับภรรยานั้นหวาดผวา ว่าน่าจะเป็นวิญญาณแน่นอน ทำไมเส้นผมมาแบบนี้บ่อยมาก ในช่วงระยะหนึ่งปี ทิ้งระยะห่างแค่ สองถึงสาม เดือนเท่านั้น แต่เที่ยวนี้ ภรรยาได้นำเส้นผมไปเผา ส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวน บางส่วนไม่ไหม้ จึงนำเอาไปทิ้งหลังบ้าน หลังจากนั้นสองสามีภรรยาได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ตนเองนั้นไม่เคยมีปัญหาและทะเลาะอะไรกับใคร เนื่องจากจะเป็นญาติพี่น้องกันหมด และบางกลุ่มคนภายในหมู่บ้านก็มาอยู่กันจำนวนมากหลายกลุ่ม บางกลุ่มก็เป็นคนอีสาน เนื่องจากบางครั้งก็ต้องไปเปิดร้านซ่อมหม้อน้ำในตลาดหนองฉาง เสาร์อาทิตย์ถึงจะอยู่บ้านกัน หลังจากนั้นได้เดินดูรอบบ้าน พบว่าบ้านนั้นอยู่ห่างจากหลังวัดป่าอ้อเพียง ยี่สิบ เมตร รอบบ้านนั้นบริเวณรั้วข้างมีรั้วรอบขอบชิด ทางประตูเข้านั้นเป็นเส้นทางสามแพร่ง และเคยมีคนนำอาหารข้าวหวานใส่กระทงมา แล้วจุดธูป หลังจากนั้นก็วางไว้บริเวณทางแยกสามแพร่งเป็นประจำ ซึ่งตนเองพร้อมภรรยาก็แปลกใจว่าเส้นผมมาได้อย่างไร หลังจากนั้นตนเองนำไปลงเฟซถามผู้รู้ แต่ไม่มีใครตอบ ซึ่งตอนนี้ตนเองพร้อมภรรยาก็คงต้องรอครั้งที่ห้าว่าจะต้องมาอีกแน่นอน ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณพัชระพัสกุล ผู้สื่อข่าวจังหวัดอุทัยธานี โคราชฮาล์ฟมาราธอนลอยฟ้า สองพันยี่สิบ สุดฟิน นักวิ่งนับพันวิ่งรับลมหนาว การไฟฟ้าฝ่ายผลิตร่วมกับจังหวัดนครราชสีมา โดยการกีฬาแห่งประเทศไทยและสมาคมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพปากช่อง จัดการแข่งขันวิ่งโคราชฮาล์ฟมาราธอนลอยฟ้า สองพันยี่สิบ แบบ New Normal ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นักวิ่งจากทั่วทุกสารทิศร่วมประลองฝีเท้า เขาลมหนาว ชมวิวหมื่นล้าน ของอ่างพักน้ำตอนบน และทุ่งกังหันลมโรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนา เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายวิเชียรจันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน โคราชฮาล์ฟมาราธอนลอยฟ้า สองพันยี่สิบ โดยมีนายชฎาลมวงด้วง ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดนครราชสีมา นายประเสริฐอินทัพ ผู้ช่วยผู้ว่าการผลิตไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ส่วนราชการ เอกชน ประชาชน รวมถึงนักวิ่งชาวไทยและชาวต่างชาติจากทั่วทุกสารทิศจำนวน สองพันห้าร้อย คน เข้าร่วมแข่งขัน ณ อ่างพักน้ำตอนบน โรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนา บ้านเขายายเที่ยงเหนือ ตำบลคลองไผ่ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา นายวิเชียรจันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมากล่าวว่า การแข่งขันโคราชฮาล์ฟมาราธอนลอยฟ้า สองพันยี่สิบ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ประชาชนออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง และยังเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาเมืองกีฬา สปอร์ตซิตี้ โดยใช้กีฬาเป็นกิจกรรมขับเคลื่อน ให้เกิดการท่องเที่ยวในชุมชนรอบพื้นที่ เพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจอีกทางหนึ่ง ตลอดจนเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดนครราชสีมา ให้เป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้น นายประเสริฐอินทัพผู้ช่วยผู้ว่าการผลิตไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกล่าวว่าการแข่งขันในปีนี้จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นครั้งที่เก้า บนเส้นทางอ่างพักน้ำตอนบนของโรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนาที่มีวิวทิวทัศน์สวยงามเหมาะสำหรับการจัดกิจกรรมด้านการกีฬาและยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดให้ประชาชนมาพักผ่อนหย่อนใจส่วนการแข่งขันครั้งนี้จัดภายใต้รูปแบบ New Normal เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผู้เข้าร่วมงานจะต้องสวมหน้ากากอนามัยลงทะเบียนก่อนเข้างานและต้องผ่านการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าพื้นที่ และเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการตรวจสอบผลวิ่งหลังจบการแข่งขัน นักวิ่งสามารถรับผลการแข่งขันด้วยการสแกน คิว อาร์ Code บนบีบ โคราชฮาล์ฟมาราธอนลอยฟ้าครั้งที่เก้าซึ่งนอกจากตอบสนองต่อแนวคิดรักโลกรักสิ่งแวดล้อมแล้วยังช่วยลดการใช้กระดาษและเป็นการรักษาระยะห่างทางสังคมอีกทางหนึ่ง สำหรับการแข่งขันแบ่งออกเป็นสามประเภทได้แก่ ฮาล์ฟมาราธอนระยะทาง ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร มินิมาราธอนระยะทาง สิบจุดห้า กิโลเมตร ฟันรันระยะทาง สามจุดห้า กิโลเมตรโดยผู้แข่งขันประเภทฮาล์ฟมาราธอนที่เข้าเส้นชัยเป็นอันดับแรกชาวไทยได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานพร้อมเงินสดคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ชาวต่างชาติได้รับรางวัลถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินสดคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งมีผู้ได้รับรางวัลดังนี้ ประเภทชาวไทยทั่วไปชาย ได้แก่คุณสุทัศน์กัลยาณกิตติสถิติ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที สิบสาม วินาที ประเภทชาวไทยทั่วไปหญิงได้แก่คุณสุดารัตน์ศรีนอกสถิติ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบเก้า นาที ยี่สิบห้า วินาที ประเภทนานาชาติทั่วไปชายได้แก่เลียสคิปตัมมูไตสถิติ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที สิบ วินาที ประเภทนานาชาติทั่วไปหญิงได้แก่ ดอคาส เจโบทิป ทารัสสถิติ หนึ่งชั่วโมง สามสิบห้า นาที ยี่สิบเอ็ด วินาที นอกจากนี้ยังมีรางวัลสำหรับผู้เข้าแข่งขันประเภทแต่งกายแฟนซีในคอนเซปต์สร้างขวัญกำลังใจแล้วก้าวต่อไปด้วยกันจำนวน สิบ รางวัล ทั้งนี้รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจะถูกนำไปใช้สนับสนุนกิจกรรมเพื่อสังคมของหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ต่อไป